มันยังไม่ชัดพอที่จะบอก หรือถ้าเกิดว่าหนูคิดว่ามันชัด อาจจะต้องใช้วิธีการในการเชื่อมโยงให้มันบอกชัดกว่านั้นว่าตัวคลิปวิดีโอเนี่ยมันมันส่งเสริมเนื้อหาของเรายังไง ไม่ใช่บอกแต่เพียงเช่นบอกว่าเราเริ่มต้นบอกว่าผมจะมีคลิปมาผมจะมีคลิปวิดีโอมาให้ดูนะครับจากซิทคอมเรื่องหนึ่งเราอาจจะมีวิธีการนำเข้าสู่คลิปวิดีโอที่ทำให้เราเห็นความสำคัญของตัวเนื้อหาประกอบของเราได้ดีกว่านั้นนะคะ เช่นการพูดเนี่ยอาจจะทำให้การพูดไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดโทษได้หลายอย่างนะครับ ซึ่งผมก็เคยเห็นมาหลายครั้งแล้วอาจจะยกตัวอย่างมารวมถึงตัวอย่างที่ผมกำลังจะนำมาให้ดูนี้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีวิธีการมากกว่านี้ ซึ่งคงต้องฝึกปรือมากกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เรื่องของการสรุปเนื้อหาจากคลิปวิดีโอก็เหมือนกัน ภาษากายอาจารย์ปี้บอกไปแล้วนะคะ ก็อยากจะต้องเอ่อใช้มือใช้ท่าทางให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้และหน้าตาด้วยน้ำเสียงใส่อารมณ์เนื้อหาอะไรครูรู้สึกว่าเตรียมมาดีเพียงแต่ว่าอารมณ์ร่วมมันยังยังยังไม่แสดงความออกมาจากตัวเราให้เต็มที่ ตัวโตขนาดนี้น่าจะมีพลังเยอะกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับ
จ้าค่ะ
สำหรับครูนะคะก็คือว่าในเมื่อชื่อวิชาของเรามันก็บอกถึงการพัฒนาบุคลิกภาพอยู่แล้ว สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือว่าหนูแต่งตัวมันไม่เหมาะ มันไม่สุภาพ มันก็สอดท้อนถึงบุคลิกภาพกับเรื่องที่เรานำเสนอ ว่าเราจะมาลักษณะแบบไหนยังไงนะคะ เสื้อที่ออกชายกางเกงอะไรอย่างเงี้ยเออมันสะท้อนถึงบุคลิกของเรามาเลย แล้วทีเนี้ยหนูจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งหนูจะพูด แต่หนูจะใช้ภาพข้างหลังประกอบด้วย หนู mark ตัวเองไว้ยืนอยู่ตรงกลางเวที ตัวหนูเองก็ไปบังข้างหลังเนื้อหาข้างหลังเอง หนูก็เลยต้องขยับไปขยับมา แต่ถ้าวิธีการ present ของหนูถ้าหนูจะต้องเออใช้ภาพประกอบ หนูสามารถที่จะยืนเฉียงก็ได้นะคะ ตั้งแต่ตอนต้น แล้วก็วิธีการนำเสนอของหนูคือครูว่าจริงๆคือหนูลุกลิกอะหนูตื่นเต้น แต่หนูพยายาม พยายามที่เอามือกำกำแบบกำมันไว้มัดกันไว้ให้มันแบบเพื่อไม่แสดงพฤติกรรมอันนั้นออกมาให้มันดูสุภาพ แต่ทีเนี้ยขาหนูก็ยังแบบหมุนไปหมุนมาอะไรไม่รู้ <laughs> อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีเราต้องลองดู คือเราอาจจะฝึกซ้อมตัวเองกับหน้ากระจกก็ได้ เราจะได้เห็นหรือซ้อมให้เพื่อนๆดู เขาจะได้รู้ว่าเรามีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหน แล้วเราต้องระวังตรงไหน พอการที่พอหนูเอามือมาจับกันไว้ เพื่อให้ดูสุภาพ มันกลายเป็นว่าอารมณ์